ช่วงเมนูจานเด็ด
เอาละคุณผู้ชมครับ ช่วงเมนูจานเด็ดในวันนี้นะฮะนี่ฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปุ้มนะครับ แล้วก็วันนี้มีพี่ปอน
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดการร้านด้วยนะฮะสวัสดีครับผม
ครับผม
อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะนะฮะแปดอย่างนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทางร้านนะฮะจริง ๆ แล้วเนี่ยมีเมนูกี่เมนูนะครับพี่ปุ้ม
จริงๆแล้วมีประมาณ200เมนูค่ะ
200 เมนูนะฮะอันนี้
ใช่
8 เมนูนี่คืออยากจะบอกว่าเป็นที่นิยมมากอยากจะนำเสนอใช่ไหมครับ
ใช่ที่ลูกค้านิยมสั่งค่ะ
ครับ
โอเคครับแทบจะครบทุกรูปแบบเลยนะ มีทั้งปลาทั้งโอ้โหกุ้ง ทั้งซุปเอาเป็นว่าให้พี่ปุ้มแนะนำแล้วกัน จานแรกนี่คืออะไรครับ
ค่ะจานนี้ก็คือเป็นปลากระพงเมี่ยงเมือง
ปลากระพงเมี่ยงเมือง
จริงเมนูนี้ผู้จัดการร้านพี่ปอนเป็นคนคิด create เมนู
เป็นคนคิดขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขึ้นมาใช่
อย่างนี้เราทานเมี่ยงเนี่ยกับปลา อันนี้คือปลากระพงใช่
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไหมครับ
กระพงขาวครับแล้วก็เวลาทานเนี่ยจะได้ทั้งทั้งเมี่ยงทั้งเนื้อปลากระพงปกติจะเมี่ยงนี่จะมีแต่เครื่องเป็นผักใช่ไหมฮะ
กระพงขาว ใช่ครับ
ทีนี้เราเพิ่มเนื้อปลาเข้าไปลูกค้าต่างชาตินี่ชอบมากเลย
ใช่ไหมฮะ แล้วรสชาติ
ครับผม
อ๋อเขาเลือกไม่ทานพริกก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ฮะ
แล้วคือน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเมี่ยงจะเป็นออกหวานๆใช่ไหมฮะ
ครับหวานๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วเราถ้าเราไม่เอาปลากระพงอ่ะพี่เป็นปลาอื่นได้ไหม
ครับ ได้ครับได้ครับแต่ว่าปลาอื่นเนื้อมันจะยุ่ยฮะ
จะยุ่ยกว่าใช่ไหมฮะ
ปลากระพงเรามันจะสด
สดกว่าซึ่งเหมาะกับเมนูเมี่ยง
มันจะสดกว่าแล้วก็เป็นปลากระพงทะเลครับผมบอกกับทำเมี่ยงครับ
ใช่ไหมครับ แล้วความพิเศษของของที่นี่นะฮะปลากระพงเนี่ยคือสังเกตนะคุณผู้ชมครับ คือเขาจะแบบเหมือนหั่นเป็นลูกเต๋ามาให้ใช่ไหมใช่ไหมฮะหั่นเนื้อปลาแล้วเอามาทอด
ลูกเต๋าใช่ครับ ครับ
แต่ก็ยังมากับตัวปลาอยู่แล้วแต่ชอบนะครับโอเค แล้วอย่างในประเภทของเมนูเมี่ยงเนี้ยมีมีอย่างอื่นไหมฮะ
ก็จะมีแค่เมี่ยงปลากระพงอย่างเดียว
เป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยงปลากระพงนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเดียวแต่ว่าเมนูปลาอย่างอื่นเราก็มี
ผม
มี
ใช่
มีฮะ
ค่ะ
ไหมครับโอ้ดีฮะมีอะไรให้พี่แนะนำได้ไหม
มีฮะมีฮะ มี
เช่นเผื่อคุณผู้ชมชมอยู่จะได้รู้เฮ้ยเรามี
ปลา ปลาก็มีปลาทับทิมปลาคังฮะปลาคังปลากดคังปลากดคังนี่ก็ลูกค้าสั่งเยอะฮะสั่งเยอะ
ปลาทับทิมด้วยเมื่อกี้ ครับ ครับผมส่วนใหญ่สั่งเป็นเมนูอะไรพี่
ปลาคังลวกจิ้มผัดฉ่าอย่างเงี้
อ๋อลวกจิ้ม
ผัดฉ่า
ยครับผม
ผัดฉานี่ใช่
ค่ะ
อะไรเยอะ
ต้องปลาคังเลยนะพี่นะ
ใช่
ครับผม
โอเค
แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะเน้นเป็นทะเลเพราะว่าอย่างแรกคือปลาน้ำจืดน่ะที่ไหนในเชียงใหม่มันก็มี
ถูกต้องเลย
แต่ของเราทะเลเนี่ยเราได้ที่ที่ส่งอาหารทะเลนะที่มันสด
ครับ
มาจากมหาชัย
ครับ
นะฮะอาหารของเราจะสดแล้วก็ได้ราคาถูก
อา
แล้วก็เลยสามารถทำเมนูได้หลายหลายอย่างฮะ
ถูกและดีใช่ไหมพี่โอ้โหมีสโลแกนนะเพราะว่าโอ้โหถ้าอาหารสดด้วยราคานี่แบบว่าประทับใจด้วยบรรยากาศได้ผมว่าจบแล้ว
ครับผม ครับผม
ลูกค้ายังไงก็นิยมกันนะฮะโอเคเมนูเมี่ยงปลากระพงไปแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรครับ
ครับผม
อันนี้คือเซียนถลาลม
เซียนถลาลม
เช่นอะไรลม
งง
ไม่เคยได้ไม่ใช่งงนะไม่เคยได้ยินครับทำไม
ไอเช่นอารมณ์
ค่ะ
ถึงชื่อเมนูนี้ครับ
ก็คือจริงๆแล้วเมนูเนี้ยเป็นเมนูกับแกล้มสำคนที่ชอบดื่ม
อ่า ครับ
มันเป็นเซียนหลายๆเซียนมารวมกัน
มันมีอะไรบ้างครับพี่ปุ้ม
มันมีอะไรบ้างคะพี่ปอน
มีปลาหมึกแก้วมีกุ้งแก้วแล้วก็มีปลากรอบปลากรอบเราใช้ปลากรอบดอยเต่านะฮะ
อา
ค่ะ
ที่อื่นนี่ใช้ไม่ได้เลยไม่อร่อย
ปลากรอบอะไรนะฮะ
ปลากรอบจากดอยเต่า
ประกอบจากดอยเต่า
จากดอยเต่าเหรอความพิเศษ
ใช่ครับ
ใช่
คืออะไรพี่
อ่ เนื้อปลาที่เขาทำปลากรอบลายเต่าเขาเรียกว่าปลาสังวาสมันจะเป็นปลาตัวเล็กๆอะพี่
ครับ
มาแล่แล้วก็เอาไปตากแดดเป็นลมควัน
ครับ
เฉพาะมาย่างกินกับข้าวเหนียวมันก็อร่อยละ
ก็อร่อยแล้วใช่ไหมรสชาติจะออกหวานๆไหม
ตอนนี้เราเอามาใส่กับตรงนี้ ไม่หวานพี่
ไม่
ไม่
ไม่หวาน
หวาน
หวาน
จะหอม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 คล้าย
จะหอมหอม
จะหอมหอม
ปลาเนื้ออ่อนแต่เนื้อเขาจะไม่ยุ่ย
อ่า ครับผม
นะฮะ
เป็นปลาตัวเล็ก
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผมใช่
ๆใช่ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะ
แล้วก็มีเม็ดมะม่วงทอดแล้วก็มีพริกไทยอ่อน
มีเม็ดมะม่วง ครับ
นะครับมีใบมะกรูดมีอ่ากระเทียม
กระเทียมนิดหน่อย
อ๋อเอามาผัดด้วยกันเหรอพี่ผัด
เราเอามาทอด
ใช
ให้แห้งเหรอ
่
ทอดแล้วก็มาผัดให้มันแห้ง
ครับ
นะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำปลาน้ำตาลทรายนิดนึงแล้วก็เกลือป่นแค่นั้นเองสามอย่าง
ฟังแล้วเปรี้ยวปากเลยนะ
ใช่
แค่ฟังวิธีการทำแล้วหน้าตาสามอย่างเองเหรอครับพี่
แค่สาม ครับ สามอย่างแต่ว่าไอ้ที่รสชาติมันออกมาที่ออกหวานๆออกมันๆหน่อยเพราะว่ามาจากปลามาจากเนื้อปลากรอบมาจาก
มาจากเซียนทั้งหลาย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
อย่างอื่น
แหล่
แล้วจะจากเซียนทั้งหมดนะฮะ
ครับผม ครับ
ใช่
นะฮะเป็นตัวปรุงรส
เวลาลูกค้าทานแล้วก็จะทานเพลินมากดื่มไปทานไปอย่างเงี้ย
ครับ แล้วอย่างนี้เราเราไม่เผ็ดใช่ไหมอย่างนี้
ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดไม่เผ็ด
โอ้โหเป็นกับแกล้มที่ไม่เผ็ดด้วยนะฮะโอ้โหแต่ดูน่าทานมากๆเลยโอ้ไม่เคยได้ยินขอชื่ออีกทีนะฮะเซียนอะไรนะ
ไม่เผ็ด ครับผม ชิมนะฮะชิมดู เซียนถลาลมครับ
เซียนถลาลม
เซียนถลาลมนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเมนูชื่อนี้ใครคิดเลย
อ่าคุณน้า
มันมีที่อื่นไหมไม่มีใช่ไหม
มีมีมีเพื่อนของคุณน้าก็ทำให้ทานกัน
เพื่อนของคุณน้าครับผม
ในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนฝูง
ครับผม
ดื่มครับ
แล้วก็เลยชอบกันก็เลยขอมาทำเป็นเมนูประจำที่ร้านนะคะ
โอ้โห ชื่อเท่มากเลยนะเซียนถลาลมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมต้องลองชิมนะครับโอเคสองเมนูละอวนนี่น่ารัก
ครับผม
ค่ะ
มากคุณผู้ชมครับ อันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันเนี้ยชื่อกุ้งแช่ in love
กุ้งแช่ in love นะฮะความพิเศษคือดู
จริงๆ จริงๆมันก็คือกุ้งแช่น้ำปลาธรรมดา
ครับ
โดยส่วนตัวก็คือชอบทานแต่อยากให้มันพิเศษ
ครับผม ฮะ
แล้วก็เลยแบบมีกิมมิกเล็กน้อยให้มันดูน่าทานแล้วก็การจัดจานไม่ให้เหมือนที่อื่นเนี้ยค่ะก็เลยตั้งชื่อว่ากุ้งแช่
น่ารักมาก อ่า ครับผม
in love
อยู่ที่ดีไซน์นะ
ใช่ดีไซน์
คิดทั้งทั้งแบบจานนะฮะ แล้วเอากุ้งนี่
งี้
ครับ
นะฮะมา in love นะฮะ ตามชื่อเลยทำกุ้งเป็นรูปหัวใจนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็จะมีแบบเป็นน้ำยำตรงกลางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
โอ้โหทานเป็นคำโอ้โห น่ารักมากเลย กุ้งแช่ in love นะฮะ
ครับ
แทนที่จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาเราไม่ใช่นะฮะเราเปลี่ยนให้น่ารักแล้วก็น่า
อืมเราต้อง
ถูก
ทานด้วยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
โอเค กุ้งแช่ in love ไปแล้ว อันนี้คือกุ้งเผา
กุ้งเผา
ชื่อเมนูกุ้งเผาตรงตัวเลยใช่ไหมฮะ
ตรงตัวเลยครับผม
ความพิเศษของกุ้งเผาที่เชียงใหม่นี่เป็นยังไงครับพี่
ของเราสดครับ
สดแน่นอนนะฮะ
สดแน่นอนเราจะสั่งมาของของจะเข้าที่ร้านเราน่ะอาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
ครับ
กับวันอังคารกับวันศุกร์
ครับผม
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะฮะรีบมาถ้าอย่าลืมนะฮะวันอังคารกับวันศุกร์นะฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
สดที่สุดนะฮะ
ครับผม
แล้ววิธีการเผานี่ต้องอยู่ที่ระดับไฟยังไงฮะอย่างงี้
อ่าต้องไฟต้องปานกลางครับพี่ไฟต้องปานกลาง
ไฟต้องปานกลางนะครับ ต้องค่อยๆให้เนื้อ
ถ้ากุ้งไม่สดนะพี่จะเผายังไงมันก็ไม่อร่อย
อ๋อจริงเหรอ
จริงฮะ
เออผมก็เพิ่งทราบ
ต้องไฟปานกลางไฟร้อนไฟแล้วถ้ากุ้งไม่สดนะต่อให้เผาไงก็ไม่อร่อยแต่นี่เราสดพี่พี่ดูพี่ดูเนื้อกุ้งดู
ครับผม เออผมดูไม่ค่อยเป็นนะ
ดูหน้าตาดู
แต่ว่าดูหน้าตาจะจะออกมันๆส้มๆ
ดูแก้มแดงดูอะไรแบบอืมออกส้มๆมันๆเลยฮะ
เออ เออเข้าใจละ นี่นะผิวจะใสๆนะฮะใสนี่บอกถึงความสดนะฮะแล้วเราทานกุ้งเผาเราก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้แน่เลย
ครับจะใสๆใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
โหสีสันจัดจ้านมาก สูตรของน้ำจิ้มยังไงครับพี่ทำเองไหมฮะ
ทำเองครับทำ
ทำเองค่ะ
ทำเองด้วยใช่ไหมครับ
เองทำเองครับ
โหเปรี้ยวเผ็ดครบทุกอย่างเลย
ของเราใส่ขิงลงไปด้วยนะฮะ
ใส่ขิงเพื่ออะไรฮะพี่พี่กรณ์
เพื่อ ให้มันกลบกลิ่นกับอาหารบางอย่างที่รสชาติมันคาว
ครับ
และให้รสชาติมันจัดขึ้น แต่ไม่ได้เผ็ดมากเกินไป บางที่นี่ใส่พริกขี้หนูเยอะมากเกินไปใช่ไหมฮะ
อ่า
ทานปุ๊บเผ็ดปั๊บ
นี้เราตำหรือเราปั่นอะไรอย่างงี้
ของเราใช้ปั่นนะฮะตำไม่ไหวแล้วครับผม
ใช้ปั่น เหรอเออผมนึกว่าแบบว่าถ้าปั่นมันจะละเอียดกว่าใช่ไหม
เยอะฮะวันหนึ่งใช้เยอะ ใช่ครับ มันจะเข้าเข้าเนื้อ
อืม
แล้วก็ทำไว้หนึ่งวันนี่ยังขายไม่ได้ทำวันนี้ใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้ถึงจะเอามาขาย
โอ้
รสชาติจะกลมกล่อมกว่า
มันจะกลมกล่อมมันครับ
โอ้มีเคล็ดลับอีกแช่ freeze ไว้เหรอหรือว่าอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮรสชาติ
มันจะได้เข้ากัน
รสชาติจะรับรสกว่าใช่ไหมครับ
ครับผมไม่งั้นมันจะฉุนพวกพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าตำแล้วทานเลยอย่างเงี้ยเอ๊ยถ้าถ้าถ้าปั่นแล้วทานเลยอะมันจะฉุนใช่ไหมเครื่องเทศอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ครับมันจะฉุน ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับผมนี่ครับน่าทานอีกอย่าง อันนี้ประมาณโลหนึ่งได้ไหมพี่
หนึ่งโล
1โลพอดี
ค่ะ
หนึ่งโลครับผม
เลยนะครับนี่ครับ ประมาณนี่ครับ9ตัว1 2นะโอ้โฮน่าทานนะตัวใสๆมันๆเลยนะครับบอกถึงความสดแล้วคุณผู้ชมครับ ผ่านไปแล้วครับเมนูกุ้งเผาถัดมาอันนี้เลยโอ้โฮนี่ก็หน้าตาน่ารักอีกแล้ว
หอยเชลล์อบชีสครับผม
สีสันสดใส หอยเชลล์อบชีสนะฮะความพิเศษของหอยเชลล์อบชีสที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ครับผม อยู่ที่เนื้อหอยอะพี่
เนื้อหอย
เนื้อหอยเราใช้เนื้อหอยสด บางที่นี่ใช้ตัวใหญ่นะแต่ว่าฟรีซมา
ครับ อืม
เวลากัดแล้วเหนียวเหนียวมันเอ็นหอยอะ
ครับ
มันก็ไม่อร่อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ของเรานี่ตัวหอยแช่น้ำอะพี่
อา
แกะแล้วแช่น้ำมาก็ตัวขนาดพอดี
ครับ
มันจะได้ความสดจะได้ความสด
อา
กัดแล้วมันไม่เหนียวไม่อะไรมาก
โอ้โฮพูดถึงขั้นตอนนี่ละเอียดนะ ถ้าเราใส่ใจรสชาติมันก็
ใช่
ต้องเลือกครับต้องเลือก
แบบ อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะรสชาติแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับใช่ฮะ
นะฮะโอเค
ถ้ามันสดเนื้อหอยก็จะหวาน
ใช่ฮะมันจะ
อ้อ
พอทานกับชีสมันก็จะหวานมัน
หวาน
โอ้โฮหวานมันแน่นอนนะครับสีสันน่าทานมากๆเลย
อืม
ส่วนใหญ่ผมเจอจะโอ้โฮสีสันเข้มข้นจัดจ้านมากเลย
ค่ะ
นี่สีเบาๆเลยนะครับโอ้โฮน่าทาน
ครับไม่เน้นสีสันมากครับเน้นความสดความ
ไม่เน้นสีสันนะครับ เน้นความสดนะครับ
ครับผม
ได้ครับ ถัดมานี่เลยตอนแรกที่ถามนึกว่าเป็นเครื่องยำทานกับอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมกับแกล้มนะฮะนี่ครับนี่คืออะไรครับ
ค่ะ อันนี้เมนูอันดับหนึ่งของร้าน
เหรอ
ใช่ไม่มีที่ไหนขายนะคะ
คืออะไรครับ
ต้อง
ครับ
ไม่มีฮะไม่มีครับผม
มาทานที่นี่ที่เดียว เมนูนี้ชื่อบะเต็ง
บะเต็ง
อืม
งงอีก
งง
งงเลยแหละ
งง
งงฮะ
ไม่ใช่งง
ค่ะ
ทำไมชื่อทำไมถึงชื่อบะเต็งครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมนูเนี้ยเป็นอาหารจีน
อืม
ครับ
เมื่อก่อนที่เคยเปิดร้านมาเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ย
มาจากร้านนู้นเลยใช่ไหมอันนี้
มาจากร้านนี้เลย ก็คืออ่า
อืม
แปลว่าอะไรครับบะเต็งเนี่ย
มันเป็นชื่อเป็นภาษาจีนนะคะ
ครับ
ที่มาของเมนูเนี้ยมันมีความยากในการทำ ส่วนใหญ่ในร้านอาหารจีนเมื่อก่อนก็จะมีขายในร้านข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
แต่คือเดี๋ยวนี้คงหาทานยากเพราะว่าเราใช้หมูสามชั้น
อะฮะ
ที่มีความหนา
ครับผม
แล้วก็ต้มให้เปื่อย
โอ้ไม่ใช่ทอดด้วยนะต้มก่อน
ห้าชั่วโมง
ต้มต้มก่อนฮะ
อย่างต่ำห้าชั่วโมง
โอ้
ครับ
นี่นะครับ
ต้องต้มให้เปื่อยเคี่ยวจนหมูมันรัดตัว
เหมือนแคบหมูเลยนะอะฮะ
ใช่แล้วก็ถึงจะมาทอด
อะฮะ ถึงมาทอดทีหลัง แล้ววิธี
ค่ะ
ครับ
การทานนี่นะครับจะมีเห็นมีเครื่องเคียง
ก็คือ
เครื่อง
นะคุณผู้ชม
แล้วแต่ชอบเลยว่าจะทานอย่างเดียวหรือจะทานคู่กับเครื่องเคียง
เคียง
อ๋อเหรอทานอย่างเดียวก็ได้นี่อย่างงี้อารมณ์ทานกับข้าวต้มก็จะได้อีก
แล้วแต่เรา ทานอย่างเดียวปก
feel หนึ่งนะใช่ไหมครับ
ใช่ หรือว่าจะทานกับแกล้มมันก็จะเพลิน
เอออ้อ
เหมือนทานแคบหมูน้อยๆเล็กๆเงี้ย
ก็คืออันนี้คือขิงเหรอครับ
ขิงมี
ขิงหอม
อ่าขิงซอย
ขิงครับ
หัวแดง
หอมแดงซอยพริก
ผม
หอมแดง
ขี้หนูซอยแล้วก็มะนาวค่ะ
พริกขี้หนูมะนาวก็คือทานรวมกันก็ได้รสชาติ
ใช่
ครับผม
จะเป๊ะเลยใช่ไหม
ค่ะ แต่บางคนก็ทานเล่น
ครับผม
เหมือนเหมือนกินแคบหมูอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
คล้ายๆ
อืม
งี้เจอ
ทำนองนั้น
โอ้โฮชื่อแต่ละเมนูนี่อันนี้เซียนถลาลมอะครับโอ้โฮนี่ก็แปลกนะเจอนี่งงเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวต้องลองชิมกันครับมามาที่เมนูนี่นะต้มๆบ้างอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ
แกงเลียงกุ้งสดครับผม
แกงเลียงกุ้งสดใช่ไหมครับ
แกงเลียงที่ไหนก็มีนะฮะ
ใช่จะถามอยู่เลย
แต่ของเรานี่ผักเราเนี่ย ใช้ผักที่สด พวกผักตำลึง พวกมะระ พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือเราขายเราขายอาหารที่มันอย่างอย่างเขาเน้นลูกค้าเน้นแกงเลียงใช่ไหมฮะ
ครับๆครับผม
แล้วก็ซื้อทุกวัน ซื้อทุกวันผักมันก็สด บางที่เนี่ยนานๆขายทีอย่างเงี้ยผักยังไม่สด และอีกอย่างหนึ่งผมท้าให้เลยว่าน้ำซุปเนี่ย คุณเจลองชิมได้เลย
โอ้โฮเดี๋ยวท้า
รับรองว่าจัดจ้านมาก
จัดจ้านเลยนะ
จริง
มาถ้าอย่างงั้นได้เวลาชิมแล้วฮะ ตอนนี้ทราบชื่อเมนูทุกอย่างครบแล้วนะฮะ
อือฮึ
ตอนนี้เรามาชิมกัน โอเคครับ อ่าให้พี่ปุ้มแนะนำแล้วกัน
กระพง
ผมเริ่มชิมจากอะไรก่อนดีพี่
กระพงกระพงเมี่ยงไหมฮะ
กระเพราเมี่ยงให้พี่พี่ปอนเสิร์ฟไหม
อ่ะไม่ห่อ ห่อไหมฮะ
อ่าพี่
ยังไงดีต้องทานยัง
ยังไงดีฮะ
ขออนุญาตนะครับพี่
ไงดีคะ
โอ้ยยินดีเลยฮะ
อ่ะ
อ่า
อ่านี่เป็นใบชะพลูนะฮะใบ
นี่ครับผม
ค่ะ
ชะพลูแน่นอน
ลูกค้าต่างชาติก็ชอบอย่างเงี้ยฮะ ชอบอะไรที่มัน
มันมันดูเป็นไทยๆดูมัน
วุ่นวายบ้าง
ชอบชอบแบบมีส่วนร่วม
เยอะๆ
อ่าใช่
นะ ชอบ
ใช่
ครับ
มีแบบ
ใช่
ใช่ครับ
การทำนิดนึง
ครับเอาขออนุญาตคุณเจดีกว่าคุณเจหยิบดีกว่า
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมตักให้
กลัวจะคำเบ้อเร่อมากเลย
อืม
ช่วงผมทานพี่ต้องอธิบายนู่นนี่นั่นให้ผมนะ
ครับผม ครับแล้วก็มี
เพราะคำใหญ่ได้เลย
ทานถั่วไหมพริก
อ่าใส่ถั่วทานหมด
พริกไหมครับผมพริกไหมฮะ
ไหม
ได้เลยฮะต้องใส่เลยพี่
นิดเดียวนะครับผม อืม
โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะฮะโอ้โห
เยอะไปไหมคะพี่ อันนี้อย่างละชิ้นนะ
อ่านี่ชิ้นนี้ชิ้น
เป้งเลยนะฮะนิดเดียวนะฮะ
หอมแดงนิดนึงนะแล้วก็เพิ่มความ
ได้เลยครับ
มะนาว
เปรี้ยวมะนาว
ได้ต้องทานให้ครบนะคุณผู้ชมนะฮะเมี่ยงนี่ยังไงก็ต้องครบอ่าอันนี้ใส่แล้วได้เลยพี่
ครับผม แล้วก็ น้ำซอส
และนี่คือคือคือน้ำจิ้มคืออะไรครับพี่เป็น
น้ำจิ้มเนี่ย เราใช้น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บเคี่ยวนะฮะ
ครับผม
อ่า น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วครับ
ก็ใส่มะพร้าวคั่ว
โอ้โห
ผม
ค่ะ
ได้เลยฮะ อันนี้ทานเป็นคำนะฮะอื้อหือ
รสชาติจะ
เจียวแค่สองคำอร่อยเลยอะรสชาติ
กลมกล่อม
อืม
กลมกล่อมมาก
แล้วก็ตัวน้ำเมี่ยงมันก็จะแบบว่า
ครับ
อื้อหือ
ดึงดูดความอยากทานคำต่อไป
เผ็ด
ใช่
อย่างเงี้ย
หวานเปรี้ยวเผ็ดแบบทุกอย่างมันมาเป็นละลูกอะละลอก
ใช่ครับใช่ ครับผม
ใช่
อะบื้อแบบเฮ้ยอร่อยมากพี่
ครับ ลูกค้าต่างชาติเวลากรุ๊ปที่เคยมานะฮะเขาจะสั่งเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยเลย คือมาปุ๊บเขาจะทานพวกนี้ก่อนทานแล้วก็คุยกันคุยกันแล้วก็เป็นคอร์สหลักเขาจะมาละ
โอ้โหประทับใจมาก
นี่ฮะกระพงเมี่ยงเมือง
อร่อยมากเลยฮะเต็มคำอะรสชาติยังอยู่อยู่เลยฮะ
ครับผม
อืมอันนี้เมี่ยงขอแนะนำนะใครที่ชอบทานนะรสชาติครบทุกรสเลยจริงๆ ได้ครับ ถัดมาอันนี้ผมขอ
อืม
เซียนถลา
อยากลอง
เซียนทารา
ครับโอ้
ชิมมาก
ลม
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญนะ
เชิญค่ะ
เซียนถลาลมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ชิมต้องทานยังไงพี่ ทานทุกอย่าง
ทานรวมๆเลยครับ
ทาน
รวม
ผม
รวมๆกันแล้วแต่
เลยเหรอพี่
คุณเจลองชิมปลากรอบก่อนไหมปลากรอบอร่อยนะฮะ
ชอบเลย
โอเค ผมชิมที่ปลากรอบก่อนนะ อันนี้คือปลากรอบ
อืมปลากรอบลายเต่าครับ
ใช่ค่ะ
อื้อ อืม
มันจะรวมรสชาติอยู่ในนั้น
เข้าใจแล้ว
เข้าใจรสชาติ
อารมณ์แบบ อารมณ์ทานแล้วอยากทานต่อ
ใช่ครับใช่ใช่
อารมณ์ อารมณ์พาเพลินมากครับคุณผู้ชม
ลองพาเพลิน
ขออีกคำหนึ่งนะอ่ะขอขอ
ครับผม
อันนี้เป็นปลาหมึกนะฮะ แล้วก็นี่อันนี้กุ้งแห้งด้วย
ครับปลาหมึก กุ้งแก้วฮะกุ้งแก้ว
กุ้งแก้วนะครับกุ้งแก้ว
ต้องใช้กุ้งแก้วนะฮะถ้าเป็นกุ้งแห้ง
เพราะอะไรต้องใช้กุ้งแก้วพี่
กุ้งแก้วเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่มันแห้งๆอยู่ข้างในแต่ว่าเขาไม่เค็มถ้าเป็นกุ้งแห้งทั่วไปมันจะ
อืม อืม
มีแต่เนื้อแต่มันเค็มใช่ไหมฮะ
อืม
อืมทำให้เสียรสชาติเลย
โหใครมาก็ต้องสั่งจริง ถูกต้องมากเลย
เครื่องปรุงสามอย่างนะครับ
ครับผม
มะนาวเอ้ยไม่ไอ้น้ำปลา
ผมมา
น้ำปลาเกลือแล้วก็น้ำตาลแค่สามอย่างเอง
โอ้โห รสชาติแบบครบมากเลยอะแล้วรสชาติมันแบบหอมปลาหมึกหอมกุ้งหอมแบบหอมหมดเลยฮะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อธิบายไม่ถูกฮะ
อืม
ต้องลองมาชิมครับคุณผู้ชมต้องลองมาชิมฮะ
ต้องมาลองเอง ค่ะ
ครับ
โอเคถัดมา ดีได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ได้ไหมอัน
ได้
ได้ครับได้
นี้เห็นแล้วอยากรู้มากเลยคืออะไรครับเนี่ย
ตระกูลเดียวกัน
ปลาเต็งนะครับผม
ผมขอทานแบบเปล่าๆก่อนแล้วนะฮะ
ได้ครับ
อื้อหือ
อืม
เหมือนเบคอนเลยอะอารมณ์เบคอนนะแล้วผมชอบเบคอนนะอืม
กรอบๆเค็มๆมันๆค่ะ
ตอนที่เราต้มหมูเนี่ยเราต้องใส่เครื่องปรุงลงไปด้วย
อื้อหือ
แต่เครื่องปรุงมันเคล็ดลับของทางร้านนะครับ
ครับไม่บอก
เครื่องปรุงเปิดเผยไม่ได้
เปิดเผยไม่ได้
อร่อยมากเลยเข้าใจแล้ว
สืบทายาทมาหลาย
ครับผม
เข้าใจที่บอกเลยว่า
สิบปี
ครับเปิดเผยไม่ได้
ใครมานี่ต้องสั่งทุกโต๊ะผมทานแต่เครื่องบ้างนะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
โหอร่อยมากครับแหม่รสชาติชอบอะไรประมาณนี้มากเลย อันนี้ทานครบ
อืม อืม
ครบแล้วจะเป็นรสชาติไหนอะเนี่ยอารมณ์เหมือนยำๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าหมูเนี่ยมีมี
โหอร่อยอร่อยไปอีกแบบนะคุณผู้ชม
มีรสชาติตรงหมูอยู่แล้วฮะ
เออแต่หมูเนี่ยอร่อยมากๆเลยอะห้าชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ครับ
ห้าชั่วโมงอย่างต่ำ
ครับ
ผมถามนิดนึงฮะ อย่างคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่อยากจะมาที่ร้าน The Sister เนี่ย
ค่ะ
เส้นทางที่สะดวกอยู่ตรงไหนฮะบางท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อร้านแต่มาไม่ถูกพออธิบายทางได้ไหมฮะ
ให้พี่ปอนอธิบายทาง
พี่พรอธิบาย เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวชิมนี่
ตรงนี้เขาเรียกว่าสุด สุดถนนช้างคลานเลยครับผม
สุดถนนช้างคลาน
คือครับผมถนนช้างคลานเนี่ยตรงตรงหน้าร้านนะจะเป็นช่วงต่อระหว่างถนนช้างคลานกับถนนป่าแดด
ครับผม
นะครับสุดถนนช้างคลานก็คือตรงหัวโค้งตรงมุมโค้งอะพี่
ครับผม
ตรงมุมโค้งแล้วก็อีกสัญลักษณ์หนึ่งคือติดโรงแรมรัตติลานนา
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้ๆกับโรงเหล้าถ้าโรงเหล้าเนี่ยคนเชียงใหม่จะรู้เลยว่าโรงเหล้าอยู่ตรงไหน
โอเค
เพราะว่าข้างๆนี่เป็นโรงเหล้าที่เป็นโกดังของเครื่องดื่ม
ครับ
ยี่ห้อหนึ่งเขาจะรู้กันว่าโรงเหล้าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม หาไม่ยากใช่ไหมฮะ
ครับจะทราบเลยจะทราบ
ครับผมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะฮะ บางท่านอาจจะยังมาไม่ถูกเนี่ย มีเบอร์ติดต่อไหมครับพี่บอลเบอร์อะไรดีครับ
มีครับมีครับของคุณพุ่มสุข
ค่ะถ้าโทรมาโทรมาที่ร้านนะคะ
เบอร์พี่ปุ้ม ครับ
053 270 994
โอเคครับผมคุณผู้ชม
ค่ะสะดวกที่สุดจำง่ายค่ะ
สะดวกที่สุดจำง่ายนะฮะ
ครับผม
สั้น
ถ้าหาไม่เจอนะฮะหรือว่าจะโทรมาถามเส้นทางหรือโทรมาจองโต๊ะนะครับโอ้โหที่ร้านยินดีเลยนะครับ
ๆ ยินดี
ครับผม
ก็อยากให้คุณผู้ชมลองมาที่ร้าน
ค่ะ
The Sister นะฮะเขาบอกว่าคุณผู้ชมต้องประทับใจในนี่นะฮะรสชาติอาหารที่แบบนี่นะฮะเมนู 2 อย่างนี้ไม่เคยทานแน่นอนนะฮะ
แน่นอน
เซียนถลาลมนะฮะ
ต้องลองค่ะ
ต้องลองครับผม ผมว่าคุณผู้ชมต้องประทับใจทั้งรสชาติอาหารทั้งบรรยากาศเป็นอย่างแน่นอนฮะ ยังไงวันนี้รายการอิ่มสบายสไตล์เจต้องขอบคุณคุณปุ้มนะฮะ แล้วก็คุณปอนเป็นอย่างมากเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
ค่
ครับ
อาหารอร่อยมากครับ
ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับ ช่วงตระเวนชิมจะพาคุณผู้ชมไปตระเวนชิมที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ ขออนุญาตนี่ฮะคาใจพี่บอกว่ายังไงก็บึ้มนะแกงเลียงแกงเลียง
ครับผม ครับผม
รสชาติอื้อหือขอรับประกันเลยนะ
ครับผม
เห็นชิมแล้วก็เริ่มหิวด้วยเลย
เฮ้ย โอ้โห อร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม บอกไม่ถูกอีกแล้ว
ครับผม
มากกว่าแกงเลียงธรรมดามากมากกว่าแบบรสชาติแน่นหรือยังไงสักอย่าง
แกงเลียงเนี่ยปกติน้ำจิ้มทั่วไปเราจะปั่น แต่นี่ต้องโขลกเอา ต้องโขลกเอาฮะต้องโขลกอย่างเดียว
ขอบอกว่าทุกอย่างนี่นะฮะ พอได้ชิมแล้วแบบ อยากจะชิมอีกนะหยุดไม่อยู่จริงๆต้องลองมานะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้อร่อยอร่อยอร่อยคุณถ้ามันเข้มข้นยังอะพี่ที่อื่นมันแกงเลียงมันจะออกแบบ
ใสๆ
ฝาดๆมันเฟื่อนๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ของเราคืออะไรที่ควรจะเผ็ดก็ต้องเผ็ด
อืม
อะไรที่ควรจะไม่เผ็ดก็ต้องไม่เผ็ดเนี่ยฮะเป็นเอกลักษณ์ของ.